พอเรารับอิสลามแล้วเรารู้เลยว่าอัลเลาะห์จัดให้
ตอนนั้นถามอีกนิดนึงว่าตอนนั้นนะคนอิสลามนั้นตอนต้อนรับบังดีไหมหรือว่าแบบไหน
ก็เป็นกันเองเขาก็แบบไม่เคยรังเกียจว่าคน
โอ้เป็น
เคยมีไปขายไอติม
อืมอืม
ก็น้อยใจอยู่มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งพาลูกมา จะซื้อไอติมแล้วก็ถาม เราว่าคนไทยหรือคนพุทธหรือคนไทยหรืออิสลามแล้วก็บอกคนไทยแต่อยู่ครอบครัวอิสลาม
อืม
ลูกจะซื้อ แม่ไม่ให้ซื้อ
อืม
เอาก็แปลว่าตรงนั้นก็ลองนึก ก็แล้วแต่คนนะบางคนเขาก็ให้เกียรติเราเยอะ
อืมแล้วก็ อืมอืม
ก็ไม่ว่าแต่นั้นเจอเคสนั้น
อืมอืม
ก็รู้สึกว่า สะดุดใจหน่อยๆ
อืม ก็หลัง
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ก็หลังจากนั้นนะถามนิดนะว่าหลังจากนั้นนะบังไปรับศาสนาที่ไหน
คือตรงนี้เพราะว่าหลังพศแล้วมันจะเป็นรายอแน
อืม อืม
น้องพาไปมาเล
อืม
ไปมาเลปุ๊บ ก็คิดว่าเอ๊ะ ไปฝึกนุ่งสโลงที่นู่น
โอ้
แล้วก็น้องก็ซื้อมุสลิมเบื้องต้นให้อ่าน
อืม ออกนอกประเทศเลยเนาะ
ฮะแล้วก็ทีนี้พอกลับมา
อืม อืม
ก็เรียกพวก เดี๋ยววะเพื่อนเพื่อนน้องนั่นแหละ
อืม
บอกว่ามารับพี่อุ๊ดจากรับอิสลามนะ เพื่อนก็ดีใจมากนะฮะ
อืม
บางคนก็ซื้อ ชุดปากี
อืม
ชุดปากีที่มัดงัดมาบางคนก็ซื้อสโลงซื้อหนังสือซื้ออะไรให้
อืม
ก็มีอยู่สองคน
อืม
ที่เป็นตัวตั้งตัวตีคือบังซูไฮมี
อ่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังนั่นแหละเดี๋ยวเขา
ซูไฮมีนี่จะเป็นคนกรุงเทพคนหลักสี่แต่มาเป็นเพื่อนดาวะกับน้อง
อืม อืม
มาเปิดไอ้ อะไรล่ะตลออนุช
อืม
นั่นแหละพาไปกับครูยี่
อ๋อ
ตอนนั้นเราจะเริ่มรู้จักกับกลุ่มดาวะ
อืม
พอรับไปบอกว่าเราเรียกพี่สุไฮมีกับครูยี่มารับตัวหน่อยเดี๋ยวจะไปรับอิสลามเดี๋ยวจะรับอิสลามเดี๋ยวเขาก็ยินดีเพราะของกลุ่มดาวะ
ไปรับที่
ที่มัดกัด
โอ้ไม่ใช่รับ
มากัดยะลา
ศาสนาที่มาเลเซียไม่ใช่
ไม่ กลับมาแล้ว
ตรงนั้นก็ไปซ้อมไปฝึกการ
ไปฝึก นุ่งสโลง
นุ่งสรงโอ้นึกว่าไป
แล้วก็อ่าน
โอ
อะไรฟาติฮะ
้
แต่ก็จำไม่ได้หมดเพราะตอนนั้น
ก็ กล่าวชะฮาดะห์แหละแล้วก็
จำได้แค่ ฮะก็มา
อืม
ตอนนั้นพอ ก่อนมักริบโทรไป ให้หาพี่สุไฮมีกับคุณยิ คิดว่าโอเคเดี๋ยวหลังมักริบเดี๋ยวผมไป หลังมักริบเดี๋ยวก็มารับไป
อืม
ละหมาดอิซอ
อ่า
ทั้งที่เรายังไม่ได้รับอิสลามนะตอนนั้นพอละหมาดเสร็จ ทางใบยาสมัยนั้นใบยาครูเหมเป็น
อืม
กรรมการของ มักกัด
มันกัน
ก็พอละหมาดเสร็จ เดี๋ยวก็เรียกไปตรงที่ อ่านบยานนะอ่านบยานภาษาไทย
อืม อืม
แล้วก็ ถาม พี่อุ๊ดเกิดวันไหน ก็บอกเกิดวันพฤหัส เดี๋ยวก็ค้นหาชื่อ หาหนังสือได้แล้วอับดุลเราะห์มาน หลังจากนั้นก็ได้ชื่ออับดุลเราะห์มาน
นี่แหละตรงนี้แหละที่ผม เซอร์ไพรส์มากเลยว่าทีหลังบังบอกว่าชื่ออับดุลเราะห์มานจริงผมจะถามเลยนะว่าชื่ออะไรแต่รู้ว่าชื่อเขาเรียกกันบังบังอ๋อชื่อหลังจากที่รับศาสนาคือชื่อตั้งชื่อไว้ อับดุลเราะห์มาน
อับดุลเราะห์มาน ส่วนมากที่อับดุลเราะห์มานนี้จะเป็นกลุ่มของเรานะกลุ่มดาวะ พอเริ่มรับอิสลามก็ ในคืนนั้น สุไฮมีพี่สุไฮมีที่ว่าเป็นอามีรนั้น บอกให้พี่อุ๊ดแต่งตัวเตรียมตัวเดี๋ยวไปกรุงเทพ เราก็ถามว่าไปทำไม ไปไอออกโย เขาจัดโยที่รังสิตจากปทุมธานี ก็ไปตั้งแต่นั้นแหละ รู้สึกว่าไป3-4 วัน ไปร่วมงานตรง3 วันแล้วก็เดินทางประมาณ5 วัน ไปกลับ หลังจากนั้นก็ ออกดาวะเดือนละ3 วันทุกเดือน
ทุกเดือน
ครับ
โอ้โชคดีมากเลย โอเคนะตรงนั้นก็เสร็จนะตรงนั้นเรียกว่าถามข่าวคราวนิดนึงหลังจากที่ก่อนบังจะเข้ารับศาสนาแล้วก็หลังจากบังรับศาสนาแล้วจะถามว่า อะไรที่ดลใจบังที่ถึงมาได้แฟนคนที่นี่
ก็ถ้าจะพูดตามนั้นสมัยนั้นเรายังคิดอะไรไม่ออกว่าเรามาได้ไง
นั่น
แต่พอเรารับอิสลามแล้วเรารู้เลยว่าอัลเลาะห์จัดให้ นะฮะ จากเหนือสุดจากพะเยามาอยู่ใต้สุด
ว่าใต้สุด
แล้วก็มาได้แฟนที่นี่
สุดยอด
ก็เป็นเดี๋ยวนี้เราก็พูดได้คำเดียวว่าอัลเลาะห์จัดให้
ใช่ถูกต้อง
หรือว่าผู้บงการ
ใช่ใช่
นะครับ
ทั้งหมดคือหมู่บ้านอะไรตรงนี้เขาเรียก
อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านต้นมะขาม
ต้นมะขาม
ต้นมะขามหมู่ 4ถ้าเป็นภาษา ทางการ แต่ถ้าภาษาชาวบ้านนั้นเขาจะเรียกว่าย่านย่านนี้คือก๊อกกะยอ
เกาะกาเยาะ
ก๊อกกะยอ แล้วก็ถัดลงไปทั้งที่หมู่เดียวกัน ดีลาปัน อันนี้จริงเป็นหมู่เดียวกันนี่แหละ
เดียวกัน
แล้วตลาดเขาเรียกแล้วก็มีแหล่ แล้วก็ซิมิลัน ก็หมู่เดียวกัน คือลักษณะของภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกเป็นย่านเป็นย่านเป็นย่าน
ครับ โอเคนะตรงนี้บัง หลังจากนั้น บังนั้น พาสิ่งของมาหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่า ทำงานถึงมาทำงานที่นี่เห็นของเศษเหล็กเศษอะไรนี่ว่ายังไงแบบไหน
คือเริ่มต้นตรงนั้นก่อน เพราะว่าตอนอยู่กลุ่มดาวะ เราก็ไม่มีครอบครัว เพื่อนเพื่อน พอดีแกเป็นผู้รับเหมา ในตลาด แล้วก็มีลูกน้องของหมู่บ้านนี้แหละไปเป็นลูกน้องเขา แล้วก็คุยเรื่องผู้หญิงคุยเรื่องสาวชลประทานมีสาวชลประทานอยู่คนหนึ่ง พอเราละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดกลาง เพื่อนคนนั้นแหละที่เป็นผู้รับเหมาก็เรียกอับดุลเราะห์มานมานี่ ไปเที่ยวสาวไหม สาวที่ไหน สาวชลประทาน แล้วรู้ได้ไง พอดีลูกน้องผมเป็นคนที่นั่น เชื่อไหม ก็เลยนัดกับลูกน้องเขา
ครับ
พรุ่งนี้ จากวันศุกร์คุยกัน พรุ่งนี้วันเสาร์มาเที่ยวเลย ก็มาเจอ พอดีมาเจอน้องชายเขา น้องชายของแฟน แกเรียนฮาฟิซ แกเป็นผู้ดี ดีมาก แกก็ต้อนรับขับสู้ ทั้งๆ ที่ไม่พูดอะไร แต่เขาเข้าใจแล้วว่าเรามาหาสาว มาหาผู้หญิง
อัลฮัมดุลิลลาห์
แล้วช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเป็นช่วงปอซอเหมือนกันแหละ ยอมไปละหมาดตะราเวห์ที่มาเล ก็เลยว่า แบ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวหลังจากละหมาดเสร็จแล้วก็ค่อยมาว่ากันนะ ประมาณนั้น
ก็ได้มาแต่งงานกัน
ครับ หลังจากนั้น
ใช้ชีวิตกันแล้วก็สิ่งของแบบนี้ที่
อาชีพตรงนี้ตามปกติรอบแรกนั้นมา เพราะเราไม่รู้จักใคร พูดก็ไม่เป็น กระแจะไม่เป็น เราก็เสียวๆ อยู่ เพราะช่วงนั้นปี 47 48 กำลังร้อน ใช่ไหมฮะ ร้อนแรงมาก พอมาอยู่ตรงนี้ แต่งงานตรงนี้ เราก็ไม่รู้จักใคร ถ้าเขามา คนแก่มาพูดมาถาม เราก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลย ไม่รู้ฟังเลย
ไม่รู้ฟังเลย แต่แฟน ได้แฟนนี่แหละ พาไปที่เยี่ยมญาติ
เป็นล่าม
เป็นล่าม เยี่ยมอะไรบ้าง แถวนี้เพื่อนเยอะ ญาติเยอะ
ครับ
แล้วก็ไป บางคนเราก็บอกความจริงว่ากระแจะไม่เป็น มาอยู่ตรงไหน แบบอ่านประวัติให้เขา แบบพูดประวัติให้เขาฟังหมด
ตอนนั้นก็ฟังก็ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ฟังเป็น แต่เป็นคือลักษณะศัพท์ เป็นบางคำ
บางคำ
อะไรละ กิกะนอ อะไร รู้ แต่ถ้าหลายคำมาคุยแล้ว เราฟังไม่ทัน จับต้นชนปลายไม่ถูก ก็เลยเป็นเบลอๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้น